สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อะไรกับพี่อะไรเนี่ย
อันนี้พี่ตะวัน
ส่วนหนู
มามา
อะไรครับ
อันดามันพี่อันดามัน
อันดามัน มาครบแกงแล้วตัดดูสิคะมันเป็นอะไร ใครส่งอะไรมาเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่ดูชื่อเลยไหนแม่จะดูก่อน
เดี๋ยวเบิ่งซื้อนะ
เบอร์โทร
ใครส่งอะไรมาเนาะ
ส่งจากเบอร์โทร084
กล้องมันเบอร์ถือไว้ให้แม่หน่อยถือไว้ให้แม่หน่อยแม่จิ้มกล้องก่อน
82
นี่นะคะ จากไหนเนาะ
เทิง
ข้างบน คุณรัศลินค่ะพี่หมวยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะพี่หมวยส่งอะไรมาให้หลานๆไปเปิดดูลูก ไปเปิดดู
อย่าบีกอะไรอย่าบีก
พี่หมวยส่งอะไรมาให้หลานๆเนาะ
อย่าบีก อย่าบีกอย่าบีก
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
มาดูกันพี่น้องลุ้นกันใหญ่เลย อะไรเนาะอย่าให้หนีบเจ้าของนะ
ตัดได้
เพิ่งมาของเพิ่งมาวันนี้นะคะขอบคุณพี่หมวยมากนะคะ
อีหลายลง อีหลาย
ดูดิ พี่วันตัดเขาอยากตัดอ่ะ โอ้ย ถ้าของมานี่ตื่นเต้นกันใหญ่โอ้ยหนีบมือเจ้าของซะเนาะ โอ้
โอ้ย
ให้มันเล่นด้วยอีหลายให้มันเล่นเลย
โอ้ยนี่ไงออกแล้ว
ป้ายบางทีน่ะมัน
เก่งมาก
แต่ อาจจะเข้า
เปิดดูดิลูกมีอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
ให้มันเปิดวะ
นี่
อีหลายน้องเปิดก็ได้อัน
ตัดแล้ว
เปิดดูดิ มีอะไรนะ
แกะดูสิ
เปิดดูก่อน ตื่นเต้นกันใหญ่อะไรเนาะ กินมือกันนั่นน่ะ
นี่คืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้ดิ
เป็นแบนน่ะแต่มันแบนแบน
มันเป็นกล่องอะไรนะแบนๆ
นี่ตัดฝั่งนี้ด้วย
ระวังตัดถูกของนะลูก
จีนะ
มันคืออะไรไม่รู้
ห่อมาดีจัง
ป้าหมวยส่งอะไรมาให้เนาะขอบคุณป้าหมวยนะคะ
นี่
แล้วก็ขอบคุณป้าๆทุกคนป้าเหมยหมิงนะคะแล้วก็แม่พรนะคะป้าเปิ้ลนะคะ แล้วก็ คุณลุงวัชระนะคะ
มีของ ไม่แกะ อะไร
แล้วก็ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
สมุดเพนเพนพี่
ยังกินปลา
เฮ้ย
แล้วก็
จะบอก
คุณลุงบัวด้วยนะคะคุณลุงบัวด้วยเด้ออู้อะไรอ่ะ
ของผู้ไหนของบักอ่าน
อ้า ว ของใครบ้าง
อย่าเพิ่ง
โอ้เป็นอะไรอ่ะเอามาดูดิ ไหนไหนถือหน่อย
อันนี้ชอบมาก
โอ้ยอันไหนชอบลูกโอ้อันนี้ชอบมากคนวะ
อันนี้เขาให้ระบายสี
โอ้ว้าว นี่
อันนี้ให้วาด เติม สิ่งลงไปเนี่ย
อันเปิดสิ
เปิดดูดิลูกมีอะไรอีก
ว้าว
ว้าว
อันนี้สติกเกอร์
มีของตัวใหญ่ไหม
มา มีสติกเกอร์ด้วยเหรอลูก เอาไหน
นี่ป .5
ป .5 มีของเด็กป.5 ด้วยป้าหมวยรู้มีเด็กป.5
ป .4 เถอะ
ด้วย มีอะไรน่ะเด็กป.5 มีอะไร
สัง
เปิดดูดิลูก
เอ้า ยังไงสติกเกอร์
โอ้ตื่นเต้นกันใหญ่มีสติกเกอร์ด้วย
สังคมไว้ทำ
สติกเกอร์ อะไรน่ะ
ไหนมาดูดิให้พี่มิวดูด้วย
แบ่งกันดูนี่แหละ
จะได้ทำด้วยกัน
นี่
โอ้ไหนลูก อ้าวหนูยืนขึ้นแล้วก็เปิดให้แม่ดู
ไปพุ่น
เล่ม 13
แม่ เล่มเท่าไหร่ลูกเล่ม3ลูกไม่ใช่เล่ม13เล่ม3โอ้ตื่นเต้นกันใหญ่
นี่
โอ้มี
พอเปิด
ผม
อะไรด้วย
มา
ได้กล้องเหรอ
โอ
อันนี้สติกเกอร์
้มีสติกเกอร์ด้วย
อันนี้ระบายสี
นี่ แล้วอะไรอีกอะลูก
ใช่
ว้าวมันมีไดโนเสาร์ด้วย
อันนี้
ง่ายนะอ่าน
ให้ระบายสีเหมือนกัน นี่ก็ ระบายส
ดู
ี
นี่
ของอีหลามีบ่ที่กูสอนเนี่ย
นี่สังคม
ไหนของพี่มิวได้อะไรลูก นั่นมันคืออะไร โอ้ระบายสีของน้องอานหรือเปล่าระบายสีระบายช่วยกัน ระบายช่วยกันโอ้
อันนี้เขาให้โยง
อันนี้เขาชอบมากเลยโยงแบบไหนลูกทำแบบไหนคะ
โยงหมายเลข
อะไร
อันนี้
ไหนนะไหนยังไงลูก
1 โยงมหาบ
อันนี้โคมไฟี โคมไฟ
สุดยอดมากเลย
บี
หนูจะไปถูกไหมนั่นน่ะหนูจะเอาตัวไหนไปตัวไหนเนาะ
บีโยงมหา 2
งาน้ำ
พีซี
หอยทาก
ตื่นเต้นกันใหญ่พี่น้อยค่ะ
สี่ สาม
เท้า
สามโยงมหาสี่
ทะเล เตารีด ชิงช้า
ตื่นเต้นกันใหญ่ค่ะ
อีลิสสี่โยง
ก็
มะนาว
ได้ของเล่นใหม่นะคะเนี่ยขอบคุณป้าหมวยนะคะ
มหา
ไฟฉาย
แล้วก็ขอบคุณ คุณยายเพนแล้วก็ คุณตาบัวนะคะแล้วก็
ปลาลิง
เออเป็นเงินเขาเนี่ย
ว้าว ปฏิการ
คุณป้าเปิ้ล
อันนี้เขาให้วาดรูปต่อ
นะคะ แล้วก็คุณ ลุงวัชระนะคะคุณยายแดงเนาะแล้วก็ ใครอีกเนาะเสียตั้ม แล้วก็อ๋อคุณป้าอะไรนะอยู่กรุงเทพอะค่ะที่ท่านขายของ
จากนี้เรามาเอาเป้า ทำ
ท่านตำส้มตำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหนูก็ลืมถามชื่อนะคะลืมถามชื่อตลอดเลย
สติ๊กเกอร์ออกไปดิ
อันนี้อ่ะ
เด็กๆนะคะนู่นระบายสีพร้อมเลยนะคะนู่นพี่เอาสีมาให้แล้ว
นี่
ว้าว
สติ๊กเกอร์
โอ้สติกเกอร์ติดตรงไหนอะ
แล้วแต่จะติดตรงไหนก็
โอ้ ติดสวยๆสิ
นี่ไง
โอ้ระบายสีพร้อมเลยพี่น้อง
มันจะมาแอบทำของไรอัน
นี่ไงติดนี่ไง
โอ้ติดตรงนั้นเลยโอ้
เอาระบายก่อนระบายไว้แหละ
อย่าไปติดตรงนั้นเนี่ยมันปิดชื่อเจ้าของติดข้างในข้างใน ข้างในฝากล่องนี่
เนี่ย
ติดที่เดิมบ่อ่ะ หวงค่ะติดไปหมองเก่า
อันนี้เป็นโยงเส้น
กลัวสติ๊กเกอร์มันหมด
โอ้หนูกลัวสติกเกอร์มันหมดโอ้ยแล้วจะได้ใช้สักทีไหมเนี่ย
อ่านเล่นไหม ทำไหม
นู่นนู่นเขาทำอะไรกันนู่น
ไงแปะตัวนี้เลย มา
นู่นเขาเขียนอะไรกันนู่น
เริ่มระบายสี
เอาระบายถ้ากินเขา
ระบายสีแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีไหมอ่ะโอ้ตื่นเต้นแห้งสิได้กินบ่เนาะเขามื้อนี้เห็นไหมมันไม่ติดแล้วเอาไปติดที่อื่นติดกล่องดินสอเลยนี่
ว้า อ้าว
ติดกล่องดินสอเลย
ไม่อะกลัวเพื่อนดึงออก
โอ้ย
กระเป๋าไง
หวงเพื่อนอีกกระเป๋าไม่ได้เดี๋ยวก็ซักกระเป๋าไง
โอ้ยกระเป๋าอะไรเพื่อน ครูจะตีผมตักอะไร
โอ้จะติดตรงไหนดีเนาะพี่น้องเอ้ย จะเป็น เอาสิติดมองได้ก็สิติดกล่องดินสอก็ย่านหมู่เอา
ไม่
ติดไว้มองเก้าบัดนี้ พ่อติดให้สิพ่อช่วยสิ
เขาเก่งอยู่ดอก
สิเอาไปติดกล่องดินสอก็ย่านเพื่อนฉีกเอา สรุป หาหมองบ่ได้ติดไว้หมองเก่าบัดนี้
เอามาพอตีให้มา
ไม่อะ
ไม่อะพ่ออย่ายุ่งพี่
นั่นละลงไป
โอ้ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
จัดครับ
โอ้มันสุดยอดมากเลยชอบมากไหมเนี่ย
นี่อ้าว
พี่อันครับชอบมากไหมลูก
ชอบ
ชอบอ้าวแม่บอกแล้วว่ามันไม่ติด
ต้องแปะไว้นี่แล้วอ่ะ
มาสวัสดีค่ะก่อนมาสวัสดีครับด้วยมา สวัสดีครับพี่ๆไปนั่งอยู่กับพี่หยองแม่ไม่เห็นแม่ไม่เห็นกล้องแม่ชนโซฟา
นี่
ไปนั่งพุ่นไปนั่งพุ่น
แล้ว
เราต้องดึงตัวนี้มาใส่ตัวนี้จะได้
สวัสดีป้าป้าก่อนสวัสดีป้าป้าลุงลุงก่อนคุณตาคุณยายก่อนที่ส่งของมาให้หนู
ไปนั่งพุ่น ขับก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วันพี่มิวพี่มิวบอกด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับที่ส่งของมาให้หนูครับ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆจากป้าเปิ้ลด้วยนะคะที่พี่วันใส่นะ
นี่ต้องดึงตัวนี้มาใส่ตัวนี้ จะได้ระบายสีถูก
ขอบคุณชุดสวยๆจากป้าเปิ้ลด้วยโอ้
นี่นะสติกเกอร์ตัวนี้ต้องดึง
หนูอย่าไปแกะออกมั่วซั่วส
เอามาแปะไว้นี่มันจะได้ระบายสีถูก
ิ โอ้ยเขาให้แปะไว้ทีละตัวไหมเจ้าของไปแปะมั่วซั่วไหม
เอาเบนทีละตัวเบนเลย
เขาให้แปะทีละตัวไหมไม่ใช่ตัวนี้มันตัวไหนตัวนี้ไหม
นี่ไง
เบน
ถูกแล้วโอ้ย โอเค
ต่อไปก็
เขาให้แปะแล้วก็ให้ดูแล้วก็ระบายสีตาม ว่ามันมีกี่ตัวน่ะระบายสีเลยบอกบัดนี้เขาว่ากินบอกบัดนี้ เอามากินเขาก่อนนะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อนั่งลุ้นอยู่ตั้งนานนะคะ
กินของร่วมกันนะพี่น้องเด้อ
วันนี้มีอะไรบ้างคะเมนูคุณพ่อ
หลายอย่าง
มื้อนี้มี ไข่นกกระทา แล้วก็อีกอย่างอีกปลาหมึกขอบคุณปลาหมึกด้วยจ้าแล้วก็ลูกชิ้นแกงหวายยังไม่หมดนะคะยังอร่อยอยู่เลยแกงหวายแล้วก็นู่นของหวาน
สีดำ สีเหลือง
บักแตงกัวพี่น้องคะก็บ่มีหยังกินดอกพี่น้องมื้อนี้
ส่วนพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
กินข้าวน้ำกันค่ะคุณพ่อก็จะป้อนข้าวแล้วก็คุณลูกก็จะทำไปด้วยนะคะ
กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องหิวแล้วนี่
โอ้ยกินข้าวน้ำกันพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะคะข้าวเที่ยงนี่เป็นข้าวเย็นนะคะ
กินสองมื้อมั้ยนี่
วันนี้กินสองมื้อนะคะหลวงตายังกินมื้อเดียวเลย ตายแล้วไม่ได้กินข้าวแล้วพี่หมวยเอ้ยบัดนี้
นี่
บ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี้ ยังไม่กินข้าวนะคะตื่นเต้นกับหนังสืออ้าว เอาละไม่ได้กินดอกข้าววันนี้นะกินข้าวกันก่อนดีไหม โอ้ ป้าหมวยนี่
อ่ะติดไว้นี่แหละ
ถูกใจแท้เนาะอ่ะติดไว้ตรงนั้นก็กลัวเพื่อนจะเอาทีนี้อ่ะจักจะเอาตรงไหนดีอ่ะป้อนข้าวกินข้าวด้วย
เอาเร็ว เอา
โอ้ยเนาะ จ้าพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ป้าป้าลุงลุงแล้วก็คุณปู่คุณตาคุณยายทุกคนทุกท่านนะคะ
มาใหญ่ มามา
ที่ให้ความรักและความเอ็นดูกับหลานๆนะคะ แล้วก็ที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะคะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ก็รักตั้มดั้มซิ่งน้อยๆเนาะแต่รักนานๆนะคะ ก็ไม่มีคลิปหลวงตาก็ถ่ายคลิปที่บ้านให้ได้ชมนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็ คลิปนี้สวัสดีทุกคนจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยครับ โอ้ยตายสนใจแต่หนังสือบัดนี้พี่น้อง อ่ะ ขอป้อนข้าวคนก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า